สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยครับ กับผมนะครับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็มาเช้าครับมายามบวงหนูนะครับเมื่อวานก็ใส่บวงหนูไว้ครับ ก็ช่วงหลังเลิกงานเราก็มายามนะครับ ก่อนไปทำงานเราก็ไปดักไว้นะครับ ก็ไม่รู้ผลงานจะเป็นไงนะครับ เมื่อวานพอดีตรงฝั่งนู้นครับนู้นครับฝั่งนู้นเลย เขาเกี่ยวนะครับ เขาเกี่ยวข้าวไง ผมก็คิดว่าหนูน่าจะขึ้นมาข้างบนนี้ก็เลยดัก ดักรอไว้ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับไปครับผม เอาครับผมเราไปลุ้นกันเลย ดูซิมีตัวไหม แนวนี้สงสัยยังไม่มีตัวเลยนะครับเนี่ย นิ่งเลยครับ บ่วงนิ่งครับผม ไม่น่าจะมีผลงานนะครับ นิ่งเลยครับผม โอ้โห สงสัยจะพลาดแล้วนะครับวันนี้ นิ่งครับสิบประคันตรงนี้นิ่งเลยครับไม่มีผลงานครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวไปถ้ามีผลงานแล้วผมจะถ่ายให้ชมดีกว่านะครับ เอาครับท่านผู้ชม และแล้วเราก็ได้ผลงานครับผม โอ้โหเกือบแย่ครับผม ผ่านมาเกือบสิบคันครับนี่ครับผม เกาะแน่นเลยครับ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือครับ นี่ครับผม ไม่เหลือครับแหมดีใจจังได้ผลงานแล้วครับ คันนี้เป็นไงครับคันนี้ไม่มีผลงานครับคันหน้าล้มๆครับผม คันหน้าล้มๆล้มเพราะอะไรครับดูสิครับ อ้าวล้มเพราะติดนะครับนี่ครับผม โอ้โห ไม่เหลือนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างหน้ากันต่อนะครับ นี่ครับเขาเกี่ยวไปเมื่อวานนี้ครับ โอเคครับ มาครับท่านผู้ชมเราก็ยังม่านกันอยู่อีกนะครับท่านผู้ชม ม่านต่อเนื่องครับนี่ครับผม โอ้ติดตายเลยครับ ดูท้องข้าวครับผม โอ้ พอหลุดโค้งมาครับนี่ครับ พอหลุดโค้งนี้มาครับติดตามตัวแล้วครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับ แจ๋วครับแจ๋วครับ คันนี้เป็นไงครับคันนี้ชนครับท่านผู้ชม ชนแต่ไม่ติดนะครับชนครับนี่ครับ ไปครับลุ้นคันหน้ากันครับมีไหมเอ่ย คันนี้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 ไม่มีผลงานนะครับ เออผมก็ถ่ายไปที่คันที่ไม่มีผลงานให้ชมด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวถ่ายแต่ที่มีผลงานเดี๋ยว ท่านผู้ชมจะหาว่าผมดักเก่งเหลือเกิน เวอร์ไปหรือเปล่านะครับ คันนี้เป็นไงครับคันนี้น่าจะติดนะครับท่านผู้ชม คันนี้ติดครับผมไม่เหลือครับนี่ครับผม นี่ครับผมฉายชมเลยครับนี่ครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคครับขอจัดการก่อนนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ติดดีครับติดดีเกินคาดผมว่านะ นี่ครับ โหแนวนี้จะติดทุกคันหรือเปล่าเนี่ย ติดทุกคันนี้ตายเลยผม แบกไม่ไหวแน่ครับวันนี้ถ้าติดทุกคันนะ คันนี้เผื่อติดอีกนะครับเนี่ย นี่ไงครับคันนี้ก็ติดอีกครับท่านผู้ชมโอ้โห ติดดีจริงๆครับนี่ นี่ครับ โหติดดีจริงครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับโอ้โห สองตัวแล้วครับเนี่ยสองตัวคู่เลย นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้คันนี้เป็นไงครับคันนี้ชนนะครับ ชนแต่ไม่ติดนะครับคันนี้ โอ้ติดดีครับติดดี คันนี้ติดไหมเอ่ย โอเคครับคันนี้ไม่มีผลงานนะครับเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ อ้าว <laughs> ผมเดินเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้ผมจะไปถ่ายคันนู้นสักหน่อยอ้าวติดอยู่ตรงนี้คันนึงครับโอ้โหไม่ธรรมดาอีกแล้วครับท่าน คันแถบนี้ผมใส่ไว้ไม่กี่คันเองนะฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งแถบเนี้ย ผมเน้นในในนาข้าวเขียวครับนี่ครับ เห็นคันนี้มันเหมือนจะติดพันๆอยู่ครับติดจริงๆครับนี่ครับ โอ้เรียบร้อยครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่นะโอ้โหเห็นนะครับนี่ครับผม สวยงามครับ ไปครับไปชมคันหน้ากันดีครับ คันนี้ไม่มีผลงานครับผม คันหน้าเป็นไงครับ คันหน้าคันหน้าคันหน้า คันนี้ไม่มีผลงานครับ ชนนะครับคันนี้ชนแต่ไม่ติด คันนั้นเป็นไงครับชนแต่ไม่ติดนะครับตรงนี้ชนแต่ไม่ติดทางนั้นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เอาครับท่านผู้ชมติดอีกแล้วครับคันนี้น่าจะติดนะครับ พันข้าวครับผมส่องดูก่อนครับอ้าวติดครับผม เลยครับติดตายครับ ไม่เหลือเลย แน่นอนครับติดตาย ติดตายครับคันนี้เรียบร้อยนะ ไปครับลุ้นคันหน้าอีกครับ คันหน้าไม่น่าจะติดนะครับเพราะคันตรงติ๊กเลย คันหน้าไม่น่าติดครับผมนี่ไม่ติดนะ นี่ก็รอยเดิมๆนะครับซ้ำไม้เดิมๆนี่นะครับเห็นไหมไม้รอยติดไปนะครับเนี่ยไม้แบบเนี้ย นี่ครับติดอีกหนึ่งแต้มครับคันนี้ไม่ติดแต่คันนี้ติดครับผม ท่านผู้ชมนี่ครับผม คันนี้ติดครับโอ้โหนั่งจ้องเลยครับนี่เป็นไง ม่านไหมครับท่านผู้ชม มาอีกเหมือนเดิมครับ คันนี้แล้วครับเป็นไง โอ้คันนี้ไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อครับคันหน้านู้นติดแน่นอนครับสั่นดิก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 อยู่นะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับลมเริ่มแรงแล้วครับ <laughs> ลมเริ่มพัดแรงแล้วครับ นี่ครับผม ติดอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ย ติดตัวนี้ตัวช่วยครับตัวดีนะครับติดตายเลยด้วย ติดตายเลยอะ ครับคันนี้เป็นไงครับ คันนี้ชน ไม่ชนครับโอ้โหนึกว่าชนไม่ชน คันนี้ก็ไม่ชนนะครับ คันนี้เรียบร้อยครับไม่เหลือครับนี่ครับ ติดสิครับ ไม่รอดครับผม นี่ครับผมเป็นไงครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวกองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ให้ชมก่อนเลย นี่ครับผมเป็นไงครับ ชนครับติดตายครับผมเรียบร้อย ตรงนี้คันนึงเป็นไงครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีผลงานครับผม ตรงนี้ชนแต่ไม่ติดครับโอ้โห แล้วตรงนี้ก็ชนแต่ไม่ติดนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับผมขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้เอ้า โดนจนได้ครับหนูพุกครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับนอนเกาะเสาเลยครับผมโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เอาครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้ลมแรงไปหน่อยนะครับ แต่หนูก็ติดนะครับลมแรงก็ติดนี่ครับผม ติดสองคันคู่สามคันเลยครับสามคันติดนะครับตรงนี้ หนึ่งแต้มนะครับนี่ครับสวยงามไหมครับนี่ท่านผู้ชม นี่อีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห เป็นไงครับ เออนี่ผมดักนะครับดักติดนะครับผมไม่ได้เอามาใส่ไว้นะครับนี่ครับ นี่ผมดักเองเลยนะครับ มาดักเมื่อวานครับผม นี่ครับติดอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ติดจริงๆนะครับผมไม่ได้นั่นนะผมไม่ได้เอาหนูมาใส่นะครับเนี่ย คันนี้อีกเป็นไงครับอ๋อคันนี้ไม่มีผลงานนะครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นคันหน้ากันต่อนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ผลงานตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้มาลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม คันนี้ชนครับแต่ไม่ติดนะครับ ผมใส่ไว้ติดๆกันเลยผมคิดแล้วว่ามันต้องพลาดคันหนึ่ง นี่ครับผม เพราะคืนผมไม่ได้มายามนะครับผมละรอบเดียว ผมเก็บเช้าเลยนะครับดักทิ้งไว้เก็บเช้าเลย ไม่เหลือครับเรียบร้อยหนึ่งแต้มนะครับนี่ ลุ้นคันหน้ากันสิครับเป็นยังไงเอ่ย ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงครับคันหน้า คันหน้าชนครับติดไหมติดไหมติดไหมเอ้าคันหน้าชนติดครับท่านผู้ชม ไม่เหลือครับนี่โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห คันนี้ติดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวคันนู้นนี่ครับคันนู้นก็ติดท่านผู้ชม นู่นเป็นไงครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับโอ้โห แก้วไหมครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับขอเคลียร์พื้นที่แป๊บครับ เอาครับเอาอีกคันแล้วครับโอ้โหวันนี้ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผมหนูท้องขาวครับผม วันนี้เพิ่งได้หนูพุกแต้มเดียวเองนะครับ คันหน้าเป็นไงครับเหมือนจะติดนะคันหน้าเนี่ย นี่ครับไม่รอดครับท่านผู้ชม ไม่รอดครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ติดตายเลยครับ อุ้ยลวก ข้างหน้าต่อครับผม ข้างหน้าเป็นไงเอ่ย โอ้ข้างหน้าไม่ติดนะครับ สองสามคันนี้ไม่ติดนะ โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บ โอ้เอาอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดาครับวันนี้ติดดีติดดีเหลือเกิน วันนี้ติดดีมากครับท่านผู้ชม ติดดีครับวันนี้ นี่ครับผมเรียบร้อย ก็ที่ติดดีไม่ใช่อะไรครับท่านผู้ชม เขาเกี่ยวข้าวตรงนี้ครับนู่นขึ้นข้างบนครับโอ้โห ครับดูตรงนี้ครับสองคันเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับชนครับไม่ติดนะตรงนี้ ชนครับแต่ไม่ติด คันนั้นก็ชนไม่ติดครับผม คันนี้ไม่มีผลงานครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างในกันต่อครับ ข้างในนี้ครับไปเรื่อยๆไปครับเอาครับท่านผู้ชม นี่ครับหนึ่งผลงานครับโอ้ โดดเด้งนะครับ นี่ครับสวยงามครับผม เรียบร้อยครับคันนี้ ดูคันนี้เป็นไงครับคันนี้ไม่มีผลงานนะครับ คันนั้นชนครับแต่ไม่ติดโอ้โหน่าเสียดายครับคันนี้ โอเคครับสองคันนี้ไม่มีผลงานครับ โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้ติดดีครับผม น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบตัวนะครับวันนี้ดูจากผลงานแล้วนะครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ สวยงามกันอีกแล้วครับท่าน โอ้ชมข้างหน้าครับเป็นไงครับ ข้างหน้าดูแล้วนิ่งครับผม ไม่มีผลงานนะครับ เอาครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วครับนี่ครับ สวยงามครับโอ้โห ติดเป็นไงครับท่าน เป็นไงครับท่านนี่ครับผม โอเคครับ ดูคันหน้าคันหน้าก็ติดอีกมั้งเนี่ย โอ้ย ติดจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ต้องจัดการตรงนี้แล้วครับโอ้ นี่ครับติดจริงๆนะครับติดตายเลยครับ ติดดีจริงครับวันนี้ ม่านสุดๆครับ คันครับคันนี้เอียงเหมือนติดครับติดหรือเปล่าเอ่ย เป็นไงครับท่านผู้ชมเออไงครับเรียบร้อยครับ นั่นครับผม นั่นครับเรียบร้อยครับท่าน ครับไปลุ้นคันนู้นกันต่อครับผม คันนี้ไม่มีผลงานครับผมไปลุ้นข้างหน้าต่อนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาสรุปผลงานกันครับ ได้กี่ตัวนะครับสอง สี่หก แปด สิบ สิบสองสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบยี่สิบสอง สี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสิบสี่ครับผม ก็ได้หนูพุกตัวหนึ่งครับ นี่ครับผมได้หนูพุกตัวหนึ่ง ก็โอเคครับผลงานวันนี้ ถือว่าหมานครับหมานมากเลยครับวันนี้สุดยอดไปเลย